มาค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ หลายคนคิดว่าการจดทะเบียนสมรสนั้นสำคัญมากนะคะ หลายคนก็บอกมันไม่สำคัญก็แค่กระดาษใบเดียวนะคะ คือมันก็มีทั้งส่วนที่สำคัญแล้วก็ส่วนที่สร้างปัญหาได้นะคะ อย่างกรณีสาวท่านนี้ คือเธอได้รู้จักพบรักกับหนุ่มต่างชาติจนความรักสุกงอมนะคะ แล้วเขาก็มาแต่งงานกับเธอโดยการจดทะเบียนสมรสนะคะ ทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กัน เธอไปที่บ้านเขานะคะ ประเทศเขา เขาก็มาที่บ้านเธอก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะคะ จนกระทั่งผ่านไป 3 ปี หลังจาก 3 ปีแล้วเขาบอกว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปทำงานอีกประเทศหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอก็บอกโอเคนะคะ หลังจากที่เขาย้ายไปทำงานอีกประเทศหนึ่ง คือไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย เงินที่เคยส่งให้ใช้ทุกเดือนก็หยุดนะคะ ก็คือหายสาบสูญไปเลยนะคะ ถามติดต่อไปที่ทางญาติเขา ทางญาติเขาก็บอกว่าไปทำงานที่ประเทศนี้ ที่ประเทศนี้ ย้ายไปที่ประเทศนี้กับแฟนของเขานะคะ คือสรุปว่าเขามีแฟนนะคะ คือมีผู้หญิงคนใหม่ว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งของผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะ ซึ่งเธอบอกเธองงมากนะคะ แล้วตอนนี้ผ่านไปนะคะ หลังจากที่เขาหายไปเลย ผ่านไป 2 ปี เธอก็พบรักกับหนุ่มคนใหม่นะคะ เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน แล้วก็เขาอยากจะแต่งงานแล้วก็พาเธอไปอยู่ที่ประเทศเขา แต่ติดปัญหาที่ว่าเธอมีทะเบียนสมรสอยู่นะคะ จะทำอย่างไร ป้าแก้วก็เลยแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่ศาลเยาวชนเด็กและครอบครัวนะคะ ให้ไปติดต่อทนายที่นั่นนะคะ แล้วเขาก็จะทำการ เขาเรียกอะไร ไม่มีการติดต่ออุปถัมภ์หรือช่วยเหลืออะไรเป็นเวลามากกว่าปีหนึ่งหรือ 2 ปีเนี่ย สามารถที่จะไป เขาเรียกอะไรว่าไปแบบการสมรสเนี่ยไปถือว่าเป็นโมฆะได้หรือทำการหย่าได้นะคะ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องมานะคะ สามารถทำได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ป้าแก้วก็แนะนำไปแบบนี้ เรื่องนี้ที่เอามาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนกลัวการจดทะเบียนสมรสนะคะ คือในกรณีแบบนี้มันก็มีนะคะ แล้วก็หลายคนด้วยที่ว่าจดทะเบียนสมรสแล้วอยู่ๆก็ผู้ชายก็หายสาบสูญไปเลย หายไปเลย หายไปจากระบบหาย แต่ไม่ได้ตายนะคะ หายไปจาก สารระบบชีวิตเลยนะคะคือเขาไม่อยากหย่าเขาไม่มาหย่าให้เสียเวลานะคะเขาคิดว่าจดทะเบียนที่เมืองไทยแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรนะคะ เขาคิดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมีผลนะคะคือเขาจะไปจดทะเบียนสมรสกับใครที่ไหนก็ตามนะคะเขาจะต้องมีใบรับรองโสดแล้วตัวเนี้ยมันก็จะติด ที่เขาว่าเขามันก็จะขึ้นมาเป็นว่าเขาเคยจดทะเบียนสมรสแล้วแต่ส่วนใหญ่นะคะถ้าสมมุติว่าเขามีแฟนในโซนยุโรปเหมือนกัน คือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสเขาสามารถที่จะอยู่กินร่วมกันได้นะคะแล้วก็เขาไม่เน้นการจดทะเบียนสมรสนะเรื่องนี้ก็เลยมาฝากไว้นะคะให้สาวๆหลายๆท่านพึงตัดสินใจดีๆนะ แต่ว่าการไม่จดทะเบียนสมรสนะคะมันก็มีผลดีอย่างหนึ่ง แล้วก็มีผลเสียอย่างหนึ่งคือในกรณีที่สมมุติว่าเขาเกิด เสียชีวิตอะไรมาเราก็จะไม่ได้อะไรหรือช่วยเหลืออะไรเขาไม่ได้เลยหรือในกรณีที่เขาเจ็บป่วยนะคะซึ่งจะต้องให้ทางญาติหรือทางเมียนะคะเซ็นรับรองแต่ถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราไม่สามารถที่จะ เซ็นอนุญาตอะไรได้เลยนะคะในกรณีแบบนี้ก็มีหรือจัดการนู่นนี่นั่นไม่ได้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประกาศราชนีไปทำงานค่ะวันนี้